สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่คุณครูเจมส์เนี่ยจะมาสอนคณิตศาสตร์ลงในเพจ Bright Me Up ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ operation อ่ะนักเรียนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า operation คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของโจทย์กันเลยนะครับอ่ะคำว่า operation คือการดำเนินการตามรูปแบบที่กำหนดมาให้นะครับ อย่างตัวอย่างข้อแรกเขาบอกว่ากำหนดให้ A star B อันนี้อ่านว่า star นะ ไม่ใช่เครื่องหมายคูณ เออ star ที่แปลว่าดาวนะ เท่ากับ A ยกกำลังสองลบ B ส่วนด้วย A บวก B จงหาค่าของเก้า star หก และหลายคนจะนึกว่าเก้า star หก คือเก้าคูณหก ซึ่งไม่ใช่นะครับ เราต้องดำเนินการตามรูปแบบที่โจทย์กำหนดมาให้ เพราะฉะนั้นโจทย์อยากรู้ว่าเก้า star หก มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นโจทย์กำหนดให้มา A star B เท่ากับแบบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเก้าอยู่ด้านหน้า เพราะฉะนั้นเก้าก็คือต้องเป็นตัว A นั่นเองนะครับ ส่วน B ก็คือหก เพราะว่าหกอยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นเราจะแทนค่าลงไปในการดำเนินการที่โจทย์กำหนดให้ อย่างข้อนี้ A ยกกำลังสองลบ B อะไรที่เป็น A เราก็แทนด้วยเก้า อะไรที่เป็น B เราก็แทนด้วยหก มันก็เป็นเก้ายกกำลังสองลบหก ส่วนด้วยเก้าบวกหก ใช่ไหมครับ ก็ได้ออกมาแบบนี้อ่ะทีนี้มันจะมีปัญหาตรงนี้ครับเก้ายกกำลังสอง เก้ายกกำลังสองจะมีค่าเท่าไหร่ล่ะนะครับคำว่าเก้ายกกำลังสองจะมีค่าเท่าไหร่คำว่าเก้ายกกำลังสองหมายความว่าเก้าคูณกันสองตัวก็เป็นเก้าคูณเก้าแบบนี้เข้าใจไหมครับเก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ด เก้ายกกำลังสองไม่ใช่เก้าคูณสองนะบางคนตอบเก้าคูณสองแล้วสิบแปดไม่ใช่เก้ายกกำลังสองคือเก้าคูณกันสองตัวได้แปดสิบเอ็ดอ่ะแล้วถ้าเป็นสองยกกำลังสามล่ะหมายความว่าอะไรถ้าเลขยกกำลังหมายความว่าเราคูณไปด้วยกี่จำนวนตัวเช่นสองยกกำลังสามคือสองคูณกันสามตัวเพราะฉะนั้นคูณได้ถูกสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสองยกกำลังสามมีค่าเป็นแปดซึ่งเด็กๆหลายคนจะชอบคิดว่าคือหกว่าสองคูณสามเป็นหกจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเลขยกกำลังคร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้นเราหาคำตอบต่อเก้ายกกำลังสองคือแปดสิบเอ็ดนะครับลบหกส่วนด้วยเก้าบวกหกเป็นสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นแปดสิบเอ็ดลบหกได้เจ็ดสิบห้าส่วนสิบห้านะครับเราก็ใช้แม่สิบห้าตัดถูกไหมใช้แม่สิบห้าตัดได้นะครับ เอาสิบห้าไปหารนั่นเอง สิบห้า ห้า เจ็ดสิบห้า สิบห้า หนึ่ง นะครับ สิบห้า เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบคือ ห้า ส่วน หนึ่ง เศษ ห้า ส่วน หนึ่ง คำตอบก็คือ ห้า ได้แล้ว อันนี้คือเรื่อง operation ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยากอะไรแค่เราดำเนินการไปตามที่โจทย์เขากำหนดให้อ่ะมาดู ข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่า A star B เท่ากับ สาม คูณวงเล็บ A บวก B ทั้งหมดส่วน สอง ทีนี้โจทย์ข้อนี้ เขาอยากรู้ว่าจงหาค่าของ สิบ star สี่ แล้วไป star ห้า อีกทีหนึ่ง วงเล็บ สิบ star สี่ แล้วไป star ห้า อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นทำยังไง นักเรียนก็ต้องทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อน เพราะฉะนั้นในวงเล็บของเรานะครับในวงเล็บของเราคือ สิบ star สี่ นักเรียนต้องหา สิบ star สี่ ให้เรียบร้อยก่อน เพราะนั้นแน่นอน สิบ อยู่หน้าคือ A สี่ อยู่หลังคือ B แล้วก็แทนไปเป็น สาม คูณ วงเล็บ A คือ สิบ บวก B คือ สี่ ทั้งหมดส่วน สอง ใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้น อ่ะขอต่อด้านข้างเลยเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนให้เรียบร้อย สาม คูณ สิบ บวก สี่ เป็น สิบสี่ ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย สอง นะสามคูณ สิบ บวก สี่ เป็น สิบสี่ ส่วน สอง เพราะนั้นเราใช้อะไรตัดได้เอ่ย ใช้แม่อะไรตัดได้ ใช้แม่ สอง สอง ไปตัด สิบ สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สิบสี่ เพราะฉะนั้นส่วนเป็น หนึ่ง แล้วเหลือ สาม คูณ เจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราได้ สิบ star สี่ คือ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเมื่อเราแทนค่าลงไปนะครับ เพราะฉะนั้น สิบ star สี่ โจทย์ต้องการหา star ห้า ต่อ เพราะฉะนั้น สิบ star สี่ ของเรามีค่า ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเราต้องติดไปต่อคือ star ห้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาต่อไปคือ สิบ star ห้า ใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นมาช่วยคุณครูหากัน อ่ะโทษหา ยี่สิบเอ็ด star ห้า อ่า ยี่สิบเอ็ด star ห้า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปในโจทย์ทีนี้ A เราก็เปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ A ของเราคือ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ B ของเราคือ ห้า นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดู เราก็แทนเป็น สาม คูณ วงเล็บ A คือ ยี่สิบเอ็ด บวก B คือ ห้า นะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย ส อง อ่ะจัดการบวกในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อน ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ ยี่สิบหก ส่วน สอง จากนั้นตัด สอง หนึ่ง สอง สอง อะไรได้ใกล้ได้ ยี่สิบหก ครับ สอง สิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนของเราเป็น หนึ่ง แล้วจับตัวเศษมาคูณกัน เหลือ สาม คูณ สิบสาม ได้ สามสิบเก้า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคำตอบของ สิบ star สี่ แล้วนำมา star ห้า นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือโจทย์ของการทำ operation เพราะฉะนั้นเราทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยจับมากระทำในนอกวงเล็บนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ครูคิดว่าไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นมีโจทย์ให้ลองทำหนึ่งข้อคือข้อสามนะครับ ลองไปทำดู สาม นะครับ A สามเหลี่ยม B เท่ากับ A บวก B ส่วน ห้า บวก หนึ่ง จงหาค่าของวงเล็บ หก สามเหลี่ยม สี่ สามเหลี่ยม สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นอลองไปทำดูนะครับ ใครได้คำตอบก็ลองส่งมาให้คุณครูดูว่าถูกต้องหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้คณิตกับ Bright Me Up ของเราก็เอาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ